รถ ล้างสเต็ก <laughs> เอานะครับนะวันนี้นะครับผมมาลดล้างสเต็กนะครับหัวเอ่อ มีทั้งหมดนะครับตอนนี้นะครับสี่หัวนะครับที่เสร็จแล้วใหม่ๆนะครับพร้อมจะส่งลูกค้านะครับสองหัวนี่ผมมีตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างนะมีเจ้าของแล้วนะครับสี่เซนนะครับ เอ็น ยี่สิบ ลึกเจ็ดสิบห้าตานะครับสองสามห้าศูนย์ต่อหนึ่งหัวนะครับลูกค้าสั่งมาสองหัวต่อกันเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมต่อไปให้เรียบร้อยนะครับนี่ นี่ ขนาด เนี่ยนะครับตามนี้นะครับป้ายแผ่นเพจนะครับอันนี้เป็นอวนล้อมนะครับอวนล้อมอวนล้อม เอ็น ยี่สิบ นะครับตอนแรกผมถามเขา ป๋าจะเอา เอ็น ยี่สิบ หรือว่าสิบห้านะครับแกบอกเอา เอ็น ยี่สิบ นะครับทำอวนล้อมนะครับมันขาดยากดีนะครับแล้วก็ขยะมันก็ปลดง่ายกว่าปลดปลาง่ายกว่าเออแล้วก็ นี่นะครับยอดนิยมอันนี้น่าใช้มากๆนะครับผมเห็นแล้วผมยังอยากเอาไปลงเลยนี่นะครับสามเซน เอ็น ยี่สิบห้า ลึกเจ็ดสิบห้าตานะครับหัวนี่โอ้โหหนักนะครับหมอนครึ่งนะครับความยาวหมอนครึ่งนะครับเชือกคร่าวนะครับหนาสามมิลครึ่งนะครับทุ่นพลาสติกแล้วก็ตะกั่วนะครับสามกิโลนะครับต่อความยาวสาม เอ้ยต่อความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร แล้วก็นี่อันนี้นะครับยอดนิยมอีกหนึ่งหัวนะครับสามเซนธรรมดาจะเห็นผมขายนะครับส่วนใหญ่จะเป็น เอ็น ยี่สิบห้า แต่ตัวนี้เป็น เอ็น สามสิบ นะครับนะสะบัดปลาง่ายกว่านะครับติดปลาหลังเขียวนะครับแล้วก็สะบัดหลุดง่ายกว่านะครับโอ้โหหนักนะครับเชือกคร่าวหนาสามมิลครึ่งเหมือนเดิมนะครับสำหรับอวนเข็นนะครับสำหรับอวนเข็นนะครับทุ่นนะครับพูดถึงทุ่นนะครับทำไมถึงไม่ค่อยมีใครสั่งนะครับลูกทุ่นยางนะครับ ถ้ามีใครสั่งผมก็ทำนะครับทำนะครับราคาเท่ากันนะครับลูกละบาทนะครับนี่ ลูกทุ่นยางน่าใช้นะครับถ้าเป็นผมผมถ้าเป็นผมนะความเห็นส่วนตัวนะถ้าเป็นผมทำเองนะทำเองใช้เองนะ ผมจะใส่ลูกทุ่นยางเพราะมันเบาแล้วเงียบเลยนะครับนี่นะลึกเจ็ดสิบห้าตานะครับลึกประมาณสองเมตรยี่สิบห้าในแนวดิ่งนะครับในแนวดิ่งก็คือตั้งแต่ทุ่นถึงตะกัวนะครับเจ็ดสิบห้าตานะครับสามเซนเจ็ดสิบห้าตาสามคูณเจ็ดสิบห้าได้สองเมตรยี่สิบห้านั่นคือความลึก นะครับเป็นเมตรนะครับสองเจ็ดห้าเซนนะครับนี่นะครับโอ้โหน่าใช้มากๆนะครับ เอ็น สามสิบ ตัวนี้ สามพันสี่ร้อย นะครับสำหรับ เอ็น สามสิบ ถ้าเป็น เอ็น ยี่สิบห้า สามพัน นะครับอันนั้นเป็นราคาหน้าอันนั้นเป็นราคาหน้าร้านนะครับร้านเราอยู่ริมทะเลนะครับติดหาดสำเร็จนะครับร้านสีน้ำเงินนะครับไปไปกัน